สวัสดีครับ ผมเอสสุทธิวัฒน์นะครับกับช่องเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก วันนี้จะมาแนะนำเบาะนอนสำหรับรถไฟฟ้า Aion Y Plus เบาะตัวนี้นะครับสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ โดยผ่านทาง พี่คนหนึ่งนะครับที่เขา นำเข้ามาจากประเทศจีนแล้วมาจำหน่าย อย่างที่เห็นนะครับ ตัวเบาะบรรจุอยู่ในถุงเรียบร้อย สามารถแพ็คเก็บที่หลังรถได้สะดวกสะดวก ข้อดีของเบาะตัวนี้ที่ผมสนใจแล้วก็สั่งซื้อมาก็เพราะว่า ไม่จำเป็นต้องเป่าลมนะครับ สามารถกางนอนแล้วก็ใช้งานได้เลย ตัวเบาะภายในน่าจะทำด้วยฟองน้ำนะครับ มีความนุ่มมาก จะสังเกตเห็นนะครับ ตัวเบาะดีไซน์ออกมาจะมีความโค้งเว้า นะครับ เพื่อให้เข้ากับความโค้งเว้าของเบาะ ชิ้นส่วนหลักๆจะแบ่งเป็น 3 ท่อนด้วยกันนะครับ พอกางออกก็มีการยึดติด ระหว่างชิ้นแต่ละชิ้นด้วยซิป ก็น่าจะแข็งแรงพอสมควรนะครับ เราลองมาติดตั้งดูดีกว่า ขั้นตอนแรก เราก็ต้องเลื่อนเบาะหน้าไปให้สุดก่อนนะครับ พอเลื่อนไปจนสุดแล้วก็ปรับเบาะ พนักพิงให้เอนลงให้สุดเช่นเดียวกัน เกือบลืมไปนะครับ ต้องเอาพนักพิงหัวออกด้วยนะครับ เวลาปรับเบาะเอนลงจะได้แนบชิดกับเบาะหลังได้พอดีเลย ปรับเบาะเรียบร้อย ก็นำเบาะนอนมาวางดูนะครับ มันจะมี ชิ้น สั้นกับชิ้นยาวที่เราจะต้องเชื่อมต่อกันด้วยซิปอย่างเงี้ยนะครับ เสียบซิปเข้าไปในช่องนี้นะครับ ในช่องซิปแล้วก็รูดเชื่อมได้เลย ไม่ยากนะครับ เหมือนกับซิปของเสื้อแจ็คเก็ตเรานั่นแหละ สอดหัวซิปเข้าไปใน ช่องซิปแล้วก็สามารถรูดได้ง่ายๆนะครับ ซิปค่อนข้างจะรูดง่ายแล้วก็แข็งแรงพอสมควรนะผมว่า โอเคเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างวางได้พอดีกับเบาะเลยนะครับ หลังจากที่วางเสร็จแล้วก็จะได้ที่นอน สำหรับ1คนนะครับ1ท่าน เห็นไหมครับจะมีการเว้ารับกับเบาะ ของ Aion Y Plus โดยเฉพาะ ด้านล่างนะครับมาดูเห็นไหมครับเขาดีไซน์โค้งมนให้มันพอดีกับ การ slope เอียงแล้วก็นูนของเบาะนะครับ ทั้งเบาะนั่งเบาะพนักพิง มาดูด้านหลังบ้างนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีการดีไซน์โค้งมน รับกับเบาะพอดีทำให้ที่นอนมันเรียบ ตัวเบาะมีความนุ่มอยู่แล้วด้วยนะครับ พอมันเรียบๆอย่างเงี้ยเราก็น่าจะนอนได้สบายขึ้น น่าจะลดอาการปวดหลังได้นะครับ ผมคิดอย่างนั้น หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ จะเห็นว่ามันชนตั้งแต่ขอบเบาะหลังไปถึงคอนโซลหน้าเลยนะครับ พอดีเป๊ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการทดลองใช้งานจริงนะครับ โอ้โห สบายมากฟินจริง ๆ นะครับสำหรับผู้ชายหุ่นหมีอย่างผมนะครับ ส่วนสูง 173 เซนก็นอนได้สบายมาก สรุปว่าเบาะนอนตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีติดตั้งง่ายสะดวก เจออุปกรณ์ดีๆ น่าสนใจก็เลยมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกัน สวัสดีครับ